ชีตนะคะ จะเอาไป มุง จะเอาไป มุงหลังคาเถียงนาที่ขอนแก่นค่ะ ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นนะได้ ก็แบ่งญาติๆไปก็พอดีหมดพอดีค่ะ นี่ค่ะดู แผ่นเขายาวนะคะ ยาวเพราะว่ายาวห้าเมตรกว่า เพราะว่า หลังคามันรั่วนะคะ ก็เลยต้อง ต้องให้ช่างเข้ามาเปลี่ยนหมดเลย ส่งไอ้นี่โดยตรงเขาก็ไปเอาใส่ได้อยู่แล้ว ไม่เยอะเราก็ต้องรื้อหมด เปลี่ยนยกชุดเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ส่งไอ้นี่โดยตรงเขาก็ไปเอาใส่ได้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูส่องดูพ่อบ้านเขาเตรียมหลังคาเมทัลชีตนะคะ จะเอาไป มุง จะเอาไป มุงหลังคาเถียงนาที่ขอนแก่นค่ะ หลังคามันรั่วนะคะ ก็เลยต้อง ต้องให้ช่างเข้ามาเปลี่ยนหมดเลย แบ่งให้หลานไปทำที่จอดรถด้วย เพราะว่าถ้าเรารื้อออกจากไม่เยอะเราก็ต้องรื้อหมด เปลี่ยนยกชุดเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ยาวเอาไปลำบาก เพราะเพราะว่าเราไม่ไม่ใช่พวกรถ อันนี้เนาะ ถ้าถ้าเป็นรถเขาที่ว่า ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นนะได้ ก็แบ่งญาติๆไปก็พอดีหมดพอดีค่ะ ก็เขา ตัดมาตามที่ หลังคาเนาะ ห้าเมตรกว่า ก็เลยต้องแบ่งครึ่งไป แบ่งให้หลานไปทำที่จอดรถด้วย เพราะว่าถ้าเรารื้อออกจาก นี่ก็ สนาม ตรงหน้าบ้าน วันนั้นรกมาก บอกพ่อบ้าน แบ่งให้หลานไปทำที่จอดรถด้วย เพราะว่าถ้าเรารื้อออกจาก หลังคามันรั่วนะคะ ก็เลยต้อง ต้องให้ช่างเข้ามาเปลี่ยนหมดเลย ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นนะได้ ก็แบ่งญาติๆไปก็พอดีหมดพอดีค่ะ ก็เขาตัดมาตามที่ หลังคาเนาะ ห้าเมตรกว่า ก็เลยต้องแบ่งครึ่งไป ยาวเอาไปลำบาก เพราะเพราะว่าเราไม่ไม่ใช่อ่าพวกรถ อันนี้เนาะ ถ้าถ้าเป็นรถเขาที่ว่า ทั้งหมดมันจะสามสิบแผ่นนะคะ แบ่งให้หลานไปทำที่จอดรถด้วย เพราะว่าถ้าเรารื้อออกจากไม่เยอะเราก็ต้องรื้อหมด เปลี่ยนยกชุดเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ให้ทำ เราก็เชื่อเชื่อโบราณเขาไว้เลยดีค่ะ ยาวเอาไปลำบาก เพราะเพราะว่าเราไม่ไม่ใช่อ่าพวกรถ อันนี้เนาะ ถ้าถ้าเป็นรถเขาที่ว่ายาวเอาไปลำบาก เพราะเพราะว่าเราไม่ไม่ใช่อ่าพวกรถ อันนี้เนาะ ถ้าถ้าเป็นรถเขาที่ว่า นี่ค่ะ แบ่งครึ่ง ก็รื้อออกจากหลังคาบ้านหลังนี้แหละค่ะ เก้าแผ่นเหลือเก้าแผ่น ก็ให้พี่ชายไป ไป เอาไปทำที่หนองคายด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูส่องดูพ่อบ้านเขาเตรียมหลังคาเมทัล แบ่งให้หลานไปทำที่จอดรถด้วย เพราะว่าถ้าเรารื้อออกจาก ก็เสียค่าใช้จ่ายสองรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังคาหลังคาบ้านอะเราจะเอามาทำมุงเป็นหลังคาบ้านเราอีกไม่ได้ เพราะว่าโบราณเขา มาเรื่อยๆเลยค่ะปีนี้ ส่งไอ้นี่โดยตรงเขาก็ไปเอาใส่ได้อยู่แล้ว สามสิบแผ่นนี่ค่ะ ก็หลังคาก็ใหม่ๆอยู่เนาะ แค่มันมีรั่วไม่ แผ่นมันยาวนะคะก็เลยต้องแบ่งครึ่ง จะได้เอา ไปสะดวกค่ะ ถ้าแผ่น ก็แบ่ง แจกญาติๆไป ก็อันนี้ก็เป็น สุดท้าย รู้สึกว่าจะก้า หลังคาหลังคาบ้านอะเราจะเอามาทำมุงเป็นหลังคาบ้านเราอีกไม่ได้ เพราะว่าโบราณเขา นี่ค่ะดู แผ่นเขายาวนะคะยาวเพราะว่ายาวห้าเมตรกว่า เพราะว่าอ่า นี่ก็ สนาม ตรงหน้าบ้าน วันนั้นรกมาก บอกพ่อบ้าน ก็เสียค่าใช้จ่ายสองรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เสียค่าใช้จ่ายสองรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย นี่ต้นมะม่วงก็ เก็บลูกออกหมดแล้วค่ะ ว่าปีนี้เป็นนิดเดียวยาวเอาไปลำบากเพราะเพราะว่าเราไม่ไม่ใช่พวกรถ อันนี้เนาะ ถ้าถ้าเป็นรถเขาที่ว่า ก็เสียค่าใช้จ่ายสองรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ สามสิบแผ่นนี่ค่ะ ก็หลังคาก็ใหม่ๆอยู่เนาะ แค่มันมีรั่วไม่ชีตนะคะ จะเอาไป มุง จะเอาไป มุงหลังคาเถียงนาที่ขอนแก่นค่ะ ชีตนะคะ จะเอาไป มุง จะเอาไป มุงหลังคาเถียงนาที่ขอนแก่นค่ะ มาเรื่อยๆเลยค่ะปีนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูส่องดูพ่อบ้านเขาเตรียมหลังคาเมทัล ก็แบ่ง แจกญาติๆไป ก็อันนี้ก็เป็น สุดท้าย รู้สึกว่าจะก้าไม่เยอะเราก็ต้องรื้อหมด เปลี่ยนยกชุดเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ หลังคาหลังคาบ้านอะเราจะเอามาทำ มุงเป็นหลังคาบ้านเราอีกไม่ได้ เพราะว่าโบราณเขา ส่งไอ้นี่โดยตรงเขาก็ไปเอาใส่ได้อยู่แล้ว ก็เสียค่าใช้จ่ายสองรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังคาหลังคาบ้านอะเราจะเอามาทำมุงเป็นหลังคาบ้านเราอีกไม่ได้ เพราะว่าโบราณเขา เก้าแผ่นเหลือเก้าแผ่น ก็ให้พี่ชายไป ไป เอาไปทำที่หนองคายด้วย มาเรื่อยๆเลยค่ะปีนี้ นี่ค่ะแบ่งครึ่ง ก็รื้อออกจากหลังคาบ้านหลังนี้แหละค่ะ หลังคามันรั่วนะคะก็เลยต้อง ต้องให้ช่างเข้ามาเปลี่ยนหมดเลย ไม่เยอะเราก็ต้องรื้อหมด เปลี่ยนยกชุดเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะดู แผ่นเขายาวนะคะยาวเพราะว่ายาวห้าเมตรกว่า เพราะว่า ส่งไอ้นี่โดยตรงเขาก็ไปเอาใส่ได้อยู่แล้ว ไม่ให้ทำ เราก็เชื่อเชื่อโบราณเขาไว้เลยดีค่ะมาเรื่อยๆเลยค่ะปีนี้ ไม่เยอะเราก็ต้องรื้อหมด เปลี่ยนยกชุดเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย นี่ต้นมะม่วงก็ เก็บลูกออกหมดแล้วค่ะ ว่าปีนี้เป็นนิดเดียว